สวัสดีค่ะ พันไม้ราคาถูกที่ไร่จอมแสงนะคะ วันนี้จะพามาดูวิธีการเสียบยอดอาโวคาโด ต้นพันธุ์สวยมากเลยนะคะ แข็งแรงใหญ่ เม็ดเราก็เพาะเองใช่ไหมพี่หนุ่ม เม็ดก็เพาะเองนะคะ เม็ดพันธุ์พื้นเมือง เพาะเติบโตขึ้นมาเป็นต้นแข็งแรงมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะมือเสียบ พี่หนุ่มค่ะพี่หนุ่ม เสียบอะไรก็ติดนะคะ เสียบเก่งค่ะ <laughs> ที่ไร่ของเรามีหลายพันธุ์นะคะอะโวคาโด วันนี้จะพามาดูวิธีการเสียบนะคะอะโวคาโดต้นพันธุ์ต้นเท่าไหร่นะพี่หนุ่มที่ไร่เราขาย
ต้นละ 150
150 บาทนะคะ ที่ไร่ของเราที่สวนของเรามีหลายพันธุ์นะคะ มีแฮทใช่ไหมพี่หนุ่มแฮท
ปี
ปีเตอร์แฮท
เตอร์สัน
ปีเตอร์สัน
M60
M60
แล้วก็ชมพูสยาม
แล้วก็ชมพูสยามนะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักแชทมานะคะ ต้นละ150 บาท นี่นะคะวิธีการเสียบ ที่สวนของเรารับประกันพันธุ์ด้วยนะคะ พันธุ์แท้แน่นอนค่ะ ที่สวนของเราทำเองนะคะ กิ่งพันธุ์ก็กิ่งพันธุ์ของเราเอง ต้นตอเราก็เพาะเองค่ะ ปลูกประมาณ 2-3 ปีก็ได้กินลูกแล้วนะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้นะคะ
โอเค แค่นั้น